สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นบนนะคะ110หน่วยนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน5สูตรของเรานะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ <coughs> งวดที่ผ่านมานะคะ เรา ทำการเทียบชนนะคะ5สูตรเก่าใหม่นะคะซึ่งสูตรที่1 2 3เนี่ยจะเป็นสูตรเก่านะคะที่เราใช้มาหลายงวดแล้วนะคะสูตรนี้เนี่ยปรับสูตรนะคะ <coughs> ปรับสูตรเป็น4ตัวนะคะส่วน2สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่นะคะงวดที่แล้วเนี่ยถ้าเราเอาตัวชนตัวเดียวนะคะก็คือ7นะคะชนกันนะคะที่5สูตรนะคะแต่ว่าแอดกันชุดนะคะ3เลือกเอานะคะจากที่เป็น3ตัวนะคะเพราะว่าเขาได้ที่371นะคะทั้ง3สูตรนะคะก็เลยเอามานะคะเป็นตัวเด่นให้ทั้ง3ตัวนะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่867นะคะก็เข้ามานะที่หลักหน่วยนะคะเรามา ดูสูตรในงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะเป็นสูตรที่ปรับนะคะ <coughs> ตัวที่ปรับก็คือช่องนี้นะคะ สถิติ69งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก372เด่น246นะคะ เข้ามาที่2งวดที่ผ่านมาเด่นที่3579ผลรางวัลออกมาที่867นะเข้ามาที่7นะ เข้ากลับไปตัวเดิมแล้วนะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ สูตรเราจะใช้ร้อยบน3ครั้งหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 5ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 5ครั้งและบวกครั้งที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะฮะ4บวก7เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1เราจะได้นะคะ เด่นบนนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่1นะคะ5 7 9 1 เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหน้านะคะ5791จะยังเดิน3ตัวคืนไหมหรือว่าจะมาช่องหลังเลยนะคะก็ต้อง ลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ แต่ความน่าจะเป็นนะคะก็คือจะต้องมีนะคะที่คี่นะคะ1ตัวขึ้นไปนะคะในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ <coughs> สูตรที่2นะคะสถิตินะคะ66งวด เริ่มเดินตั้งแต่นะคะงวดที่ออก258นะคะเด่น048นะคะเข้ามาที่8อันนี้เนี่ยยังเดิน3ตัวอยู่นะคะงวดที่ผ่านมาเด่นที่371ผลรางวัลออกมาที่867นะคะเข้ามานะคะที่7 <coughs> แอดอาจจะพูดนะคะเบาแล้วก็ช้านิดนึงนะคะเพราะว่า <coughs> ยังสุขภาพยังไม่ค่อยดีนะคะ สูตรเราจะใช้100บน3ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้ง หน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1 4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เอ๊ะลมมาจากไหน6บวก8เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1นะคะเดี๋ยวบวกใหม่ <coughs> 4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก4 5บวก4เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8นะอันนี้ได้ที่คู่นะคะ0 4 8ฉะนั้นนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมีทั้งเลขคู่และก็เลขคี่นะคะในงวดนี้นะก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ไม่มีสูตรใน 100% นะคะสมาชิกนะสมาชิกก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะ เรามาดูนะคะสูตรที่3นะคะ สถิติ69งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก372สูตรนี้นะคะที่เราปรับนะคะ เด่น024นะคะเข้ามาที่2ตัวปรับก็คือตัวหลังเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเด่นที่5791ผลรางวัลนะคะออกมาที่867นะคะก็เข้ามานะคะที่7นะคะกลับมาเดินคืนนะคะเราไปดูสูตรนะคะ สูตรเราจะใช้ร้อยบน หน่วยบนหน่วยล่าง5ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 5ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 8บวก7เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้นะคะเด่นบน110หน่วยนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่3นะคะ9135จะยังกลับมาเดินนะที่3ตัวแรกมาเดิมไหมต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะคะสูตรที่4นะคะสูตรที่4เนี่ยก็เป็นสูตรที่แอดลงให้นะคะงวดแรกนะคะ งวดที่แล้วนะคะเป็นงวดแรกนะคะสูตรที่4กับสูตรที่5นะ ยังเด่น3ตัวระยะยาวอยู่นะคะ สถิติ70งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก171นะคะเด่น157ออก171เข้ามา2ตัว งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่713ผลรางวัลออกมาที่867นะคะเข้ามาที่7สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น2ครั้งหลักพัน2ครั้งร้อยบน3ครั้ง10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งและบวกข้างที่2 8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3นะคะเราจะได้นะคะ เด่น110หน่วยนะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่4นะคะ713เป็นเลขคี่นะคะ เรามาดูสูตรที่5นะคะสูตรที่5สถิติ69งวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก372เด่น260นะคะออก372เข้ามาที่2งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่371นะคะผลรางวัลออกมาที่867นะคะ ก็เข้ามาที่7สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น10บนหน่วยบน4ครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง0บวก9เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2เราจะได้นะเด่นบน110หน่วยนะคะในสูตรที่5นะคะเป็นเลขคู่นะคะ482ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนกันนะคะ 482 713 9135 048แล้วก็5791นะคะถูกต้องนะคะ เรามาดูนะคะตัวชนคี่ก่อนนะคะคี่นะคะ5มี2สูตร7นะคะก็จะมี2สูตรนะคะ9ก็จะมี2สูตรนะคะ ตัวชนคี่นะคะก็คือ1นะคะ คี่ชนที่1แอดอยากให้เพื่อนๆนะคะยึดที่ว่าน่าจะมานะคะที่ คู่คี่แบบนี้นะคะในงวดนี้นะคะ บางทีตัวชนนะคะเผื่อว่าตัวชนนะคะไม่มาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดูตัวชนคู่นะคะ ตัวชนคู่นะคะชนกันที่4กับ8แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบวัดดวงก็เลือกวัดดวงได้นะคะตัวชนนะคะคู่ของเรานะคะชนที่4กับ8เสร็จแล้วนะคะถ้าเรานำมาจับคู่ชุดนะคะ เราก็จะจับนะคะได้ที่14นะคะ18นะคะเป็น2ชุดโต๊ดนะคะ ต้องหาตัว x นะคะมาอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับอันนี้นะคะ ส่วนตัวกันนะคะแอดก็อยากจะลอง ตัวกันให้นะคะแต่ก็กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปนะ ถ้าแอดเลือกแอดก็จะเลือกตัวที่ยังเดิน3ตัวอยู่แบบนี้นะเอา48นะคะไปจับกับ713แบบนี้นะแอดจับให้เพิ่มเติมนะคะตัวกันแบบนี้นะ ก็จะมีนะคะ4 47 43 87แล้วก็83ค่ะอันนี้คือตัวกันค่ะ ก็คือเราเอาตัวชนคู่แบบนี้นะคะ48นะคะไปจับกับ713นะคะที่ยังเดิน3ตัวอยู่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะว่าชอบไหมนะคะในงวดนี้นะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ